สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกสูตรเลขเด็ดจาก Facebook วันนี้มาดูนะครับเป็นข้อมูลแรกนะครับของงวดวันที่ 16 มิถุนายนนะครับ 2564 นะครับก็หนีไม่พ้นนะครับการคาดการไว้จริงๆนะครับสำหรับเลข 7 นี้ก็มานะครับจริงๆเนาะ เรามาดูข้อมูลนะครับ สูตรแรกกันเลยนะครับ เสียดายงวดนี้แอดเน้นให้ไปที่ 7 นะครับ เป็น 7 7 นั่นเองนะครับก็มา 7 2 ครั้งนะก็ถูกอยู่นะเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับก็มา 7 2 นะครับแอดเน้นให้ไปนะครับที่ 7 7 นะครับก็ ไม่สามารถนะครับพาเพื่อนๆสมาชิกถูก 2 ตัวบนกันได้นะครับอย่างนั้นเรามา ดูที่ข้อมูลวิ่งบนกันต่อนะครับสูตรนี้เป็นนะครับน่าจะเป็นข้อมูลแรกนะครับที่ลงไปในงวดที่ผ่านมานะครับ วิ่ง 7 นั่นเองนะครับแบบไม่ปักหลักนะครับตอนนี้สูตรนี้เดินต่อเนื่องกันเป็นงวดที่ 15 นะครับเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ข้อมูลเป็นเพียงนะครับการคาดคะเนนะครับความน่าจะเป็นของตัวเลขนะครับในเชิงคณิตศาสตร์เท่านั้นนะครับ หลายสูตรเลยนะครับที่เป็นสูตรเลขวิ่งนะครับที่ ให้ 7 นะครับ ก็มาดูแต่ละสูตรนะครับที่ เดินกันนะครับต่อเนื่องเนาะมาดูกันนะครับก่อนที่เราจะมารับชมข้อมูลสูตรนี้กันนะครับว่า มีสูตรไหนที่นะครับ เดินกันบ้างเนาะเพื่อนสมาชิกทุกท่าน มีสูตรนะครับ วิ่งบนนะครับ30งวดนะครับให้7กับ0นะครับก็7มานะเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับ สูตรนี้ให้0นะครับหลุดไปนะครับสูตรนี้ให้6ก็หลุดไปนะครับแล้วก็สูตรสุดท้ายนะครับ7ปักหลักหน่วยนะครับก็มาที่หลัก10นะครับ7ให้ปักหลักหน่วยแต่มาที่หลัก10เช่นเดิมนะครับ ก็เดินอยู่2สูตรนะยังมีนะครับสูตรเลขวิ่งนะครับที่ยังเดินนะเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับ นำไปวิเคราะห์พิจารณากันล่วงหน้ากันได้เลยนะครับ สูตรหลัก10บนนะครับ6 7 8ก็กลับมาเดินต่อนะครับงวดที่แล้ว นะครับให้ชุดสรุปไป27นะครับมาออกงวดนี้เฉยเลยนะครับงวดนี้6 7 8ก็คาดว่าจะมาจริงๆนะครับ7นะแต่หลักหน่วยนะครับที่พลาดไป หลักร้อยนะครับกลายเป็นหลักหน่วยไปนะครับ มาดูสูตรที่ยังเดินกันอยู่นะครับ นี่ไม่ได้ลงข้อมูลนะครับวิ่งล่างนะ วิ่งล่างไม่ได้ลงข้อมูลนะครับ วิ่งล่างที่เดินนะครับ ไม่ได้ลงข้อมูลนะครับ วิ่งหลักหน่วย นะครับหลุดไม่ได้ลงนะครับสูตรนี้ไม่ได้ลงนะเอาที่สูตรที่เดินนะครับวิ่งหลัก10นะครับ2นะมาที่หลักหน่วยนะครับวิ่งหลัก10นะครับ2มาที่หลักหน่วยนะครับวิ่งหลัก10นะครับสูตรนี้มานะครับหลังจากที่หลุดไปอยู่หลักร้อยกับหลักหน่วยนะครับมาอีก1สูตรนะครับ ก็มาดูสูตรที่ยังเดินต่อเนื่องกันนะครับเริ่มไปทีละสูตรกันทีละสูตรกันนะครับเก็บข้อมูลไปวิเคราะห์พิจารณานะครับเลือกตัดสินใจ ข้อมูลนะครับเพื่อประกอบการเลือกซื้อรางวัลนะครับสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับด้วยตัวของเพื่อนๆเองนะครับทุกๆข้อมูลเป็นเพียงแนวทางการคาดคะเนนะครับความน่าจะเป็นของตัวเลขนะครับในเชิงคณิตศาสตร์เท่านั้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้อมูลกันนะครับใน สูตรแล้วก็วิธีการคำนวณนะครับสำหรับเพื่อนๆสมาชิกที่เข้ามาติดตามรับชมใหม่นะครับจะได้นำข้อมูลและก็สูตรนำไปวิเคราะห์พิจารณาคิดและก็คำนวณนะครับด้วยตัวของเพื่อนๆเองทุกๆข้อมูลจัดทำขึ้นนะครับเพื่อสนับสนุนรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ สูตรนี้เดินต่อเนื่องนะครับเป็นนะงวดที่2นะครับเพื่อนๆสมาชิกทุกท่าน ใช้หลักแสน1ครั้งนะครับหลักหมื่น1ครั้งหลักพัน2ครั้งนะครับ หลักร้อยบนนะครับคูณด้วย8นะครับหมายถึงหลักร้อยบนจำนวน8ครั้งนั่นเองนะครับหลักหน่วยบน1ครั้งนะครับหลักหน่วยล่าง1ครั้งหลักร้อยเลขหน้าครั้งที่2 1ครั้งนะครับหลักร้อย เลขท้ายนะครับครั้งที่2 1ครั้งหลัก10เลขท้ายครั้งที่2 1ครั้งหลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่2 1ครั้งนะครับ0นะครับบวกกัน8ครั้งก็ได้0เช่นเดิมนะครับก็จะได้2บวก8เท่ากับ10นะครับ10บวก2นะครับได้เท่ากับ12 12บวก0ได้12 12บวก1ได้13 13บวก8ได้เท่ากับ21นะครับ21บวก4ได้25 25บวก0ได้25 25บวก4ได้เท่ากับ29 29บวก5ได้เท่ากับ34นะครับงวดแรกได้เป็นวิ่ง4รางวัลเลขท้าย3ตัวบนออก404นะครับก็เข้าที่หลักร้อยแล้วก็หลักหน่วยบนเป็นงวดที่1ผมจะบวกให้เพื่อนๆดู2งวดนะครับ5บวก0เท่ากับ5 5บวก2เท่ากับ7 7บวก2ได้เท่ากับ9นะครับ9บวก4ได้เท่ากับ13 13บวก0ได้13 13บวก5ได้18 18บวก0ได้18 18บวก6ได้24 24บวก2ได้เท่ากับ26นะครับรางวัลเลขท้าย3ตัวบนออก661เข้าที่เลข6หลักร้อยแล้วก็หลัก10บนนะครับเป็นงวดที่2 งวดที่3นะครับได้4ออก994นะครับเข้าที่เลข4หลักหน่วยบน งวดที่3นะครับงวดที่4ได้3นะครับออก303เข้าที่เลข3หลักร้อยแล้วก็หลักหน่วยบนนะครับ งวดที่5ได้2นะครับรางวัลเลขท้าย3ตัวบนออก628เข้าที่เลข2หลัก10บนนะครับ งวดที่6ออก395นะครับวิ่งตัวเดียว3นะเข้าที่หลักร้อยบนนะครับแล้วก็งวดที่7ได้3ออก307นะครับเข้าที่3หลักร้อยบน งวดที่8นะครับได้6ออก603นะครับเข้าที่6หลักร้อยบนนะครับแล้วก็งวดที่9ได้3นะครับออก538เข้าที่เลข3หลัก10บนแล้วก็งวดที่10นะครับได้4 3ตัวบนออก422นะครับเข้าที่เลข4หลักร้อยบน งวดที่11นะครับ ได้2รางวัลเลขท้าย3ตัวบนออก270นะครับเข้าที่เลข2หลักร้อยบน งวดที่12นะครับได้7รางวัลเลขท้าย3ตัวบนออก787นะครับเข้าที่เลข7หลักร้อยแล้วก็หลักหน่วยบน เป็นงวดที่12นะครับ งวดที่13นะครับได้2รางวัลเลขท้าย3ตัวบนออก272นะครับเข้าที่เลข2หลักร้อยแล้วก็หลักหน่วยบนนะครับเป็นงวดที่13งวดก่อนนะครับเป็นงวดที่14นะมาบวกกันสักนิดหนึ่งนะครับในงวดที่14นะ5บวก0เท่ากับ5นะครับ5บวก2ได้เท่ากับ7นะครับ2คูณ8นะครับได้เท่ากับ16นะครับใช้ผลเฉพาะหลักหน่วยเลข6นะครับก็จะได้เท่ากับ5บวก0นะครับเท่ากับ5 5บวก2เท่ากับ7 7บวก6ได้13นะครับ13บวก2ได้15 15บวก8นะครับได้เท่ากับ23 23บวก0ได้23นะครับ23บวก1ได้24 24บวก2ได้26 26บวก9ได้เท่ากับ35นะครับก็จะได้เป็นเลขวิ่งตัวเดียว5รางวัลเลขท้าย3ตัวบนออก579เข้าที่เลข5หลักร้อยบนนะครับถูกเป็นงวดที่14นะทีนี้มาดูงวดที่15นะครับงวดที่ผ่านมานี่เองนะครับ5คูณ8นะครับเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับ5คูณกันนะครับ8ครั้งได้เท่ากับ40นะครับได้ผลเป็นเลข0นะครับ4บวก4ได้เท่ากับ8จากนั้นบวกรวมกันนะครับ6บวก8ได้เท่ากับ14นะครับ14บวก8ได้เท่ากับ22 22บวก0ได้22 22บวก9ได้31 31บวก4ได้35 35บวก6ได้41 41บวก9ได้50 50บวก7ได้57 57บวก0ได้เท่ากับ57รางวัลเลขท้าย3ตัวบนงวดที่ผ่านมานะครับ972 7มาแรงมากนะครับในงวดที่ผ่านมา 972นะครับ ผมจนคาดการณ์ว่ามันจะมาเบิ้ลเลยแหละนะครับก็คือ77นะ ก็น่าเสียดายไปนะครับ เข้าไปที่เลข7นะครับหลัก10บนนะ ถูกเป็นงวดที่15นะครับ ทีนี้เราจะมาคำนวณเนาะกันในงวดที่16นะครับก็คือ งวดที่16มิถุนายน2564ด้วยเช่นกันนะครับ รางวัลที่1นะครับ292972นะครับ292972นะครับรางวัลเลขท้าย2ตัวล่าง45นะครับ รางวัลเลขหน้าครั้งที่2นะครับ193รางวัลเลขท้ายครั้งที่2นะครับ723นะครับ ใช้หลักแสนนะครับ1ครั้งนะครับหลักหมื่น1ครั้งหลักพันนะครับ2ครั้ง หลักร้อยบนนะครับคูณด้วย8นะครับหลักหน่วยบน1ครั้งหลักหน่วยล่าง1ครั้งนะครับ หลักร้อยเลขหน้าครั้งที่2 1ครั้งหลักร้อยเลขท้ายครั้งที่2 1ครั้งหลัก10เลขท้ายครั้งที่2 1ครั้งหลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่2 1ครั้งนะครับ บวกตัวเลขมากกว่า1ครั้งนะครับ2บวก2เท่ากับ4นะครับแล้วก็9คูณด้วย8นะครับ9คูณ8ได้72นะครับใช้ผลเฉพาะหลักหน่วยเลข2จากนั้นก็นำนะครับมาบวกรวมกันก็จะได้วิ่งนะครับตัวเดียว2บวก9ได้เท่ากับ11นะครับ11บวก4ได้15นะครับ15บวก2ได้17 17บวก2ได้19 19บวก5ได้เท่ากับ24 24บวก1ได้25นะครับ25บวก7ได้เท่ากับ32 32บวก2ได้เท่ากับ34 34บวก3ได้เท่ากับ37นะครับก็จะได้เป็นเลขวิ่งนะครับ7นะครับอีกงวดนะโอ้โห7มา1งวด2งวด3งวด4งวด5งวดแล้วนะครับงวดนี้7นะครับจะมานะครับอีกหรือไม่นะครับเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับนำข้อมูลไปวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับเดินมาแล้ว2งวดนะครับสำหรับสูตรนี้วันนี้จะเป็นงวดที่16นะครับ ก็รับข้อมูลไปแล้วนำไปวิเคราะห์พิจารณานะครับตัดสินใจดูด้วยตัวของเพื่อนๆเองนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกนะครับของงวดวันที่16มิถุนายน2564นะครับหวังว่าข้อมูลนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านที่ชื่นชอบการคำนวณสูตรหวยรัฐบาลนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลากันไปแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ